โอ้โห Prime Music Flower ขอเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะที่นี้นะคะ พวกเราคือ 4EVE ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ ฝั่งไหนดี
เริ่มจากพันแล้วนะคะ อ้าวพูดชื่อไปแล้ว เอาใหม่ สวัสดีค่ะ พัน 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ I4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะฝ้าย 4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอง 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะเฮน่า 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะไมค์ 4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะ โจริน 4EVE ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Pride Flowers เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยมีแต่สิ่งสวยงาม แต่ว่ามีคำถามหนึ่งต่อยอดมาจากพี่ออมเมื่อกี้ อันนี้อยากรู้ว่าดอกใหญ่พอไหมคะ เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงเลยอ่ะน้อยและ
ยังเขาแปลว่ายังใหญ่ไม่พอ
ยังใหญ่ไม่พอเหรอ
เดี๋ยวพันจะยกช่อด้านหลังแล้วนะ เอาไว้บนหัวไปเลย
ก็ถ้าใครที่ทำได้ทำนะคะ พัดไม่ทำ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Pride Flower เนาะตามชื่อก็มีแต่สิ่งสวยงาม ดอกไม้สวยงาม พวกเราสวยงาม และที่แน่นอนนะคะ คนตรงนี้สวยงามมากเลยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้ตัวเองได้ไหมคะ
อ่ะพูดก็พูด คนสวยคนหล่อที่นี่เนี่ย แค่สวยหล่อมันอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าฮะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องเป็นคนฮอตด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไหนไหนไหนขอเสียงคนฮอตสักทีได้ไหมคะ ทุกคน
ยังไงคะ
เราจะยอมเขาไม่ได้แล้วล่ะ
ไหน
เพราะฉะนั้นนะคะเพลงต่อไปเนี่ย ขอให้ทุกคนช่วยร้องไปกับพวกเราดังๆได้ไหมคะ
โอเค ก่อนที่พี่แทนจะมีหลาย character ไปมากกว่านี้ นอกจากตัวพวกเราเองนะคะหนูขอพูดถึงเรื่องเพลงดีกว่า จะบอกว่าเราแบบมีเพลงที่หลากหลายมาก จะมีทั้งอ่ะ mass บ้างไม่ mass บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกคนรู้ไหมคะว่ามันจะมีเพลงใหม่เพลงหนึ่งที่แบบเราเพิ่งปล่อยเมื่อเช้าเลยสดๆร้อนๆว้าวมีใครได้ฟังยังเนี่ย อะไรนะ
ไหนใครฟังยกมือขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เยอะกว่าที่คิดเยอะเลย
โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ พวกเรา4EVE เพิ่งปล่อยเพลงไปเมื่อเช้านี้เลยนะคะ ตอน 11 โมง เพลงมีชื่อว่าโวโอโอนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันจำยากอ่ะ มันแบบแอบจำเจอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนสามารถตั้งชื่อเล่นให้น้องได้นะคะ เท่าที่หนูเห็นตอนนี้มีแบบมันจะไอ้นั่น หรือเพลงน้องฮอปใช่ไหมน้องฮอปฮอปโอเค ก็ถ้าใครสนใจอยากฟังเพลงน้องฮอปนะคะ ก็ไปฟังได้ดู MV ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยกลับบ้านไปก็คือเปิดเลย ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะฝากสนับสนุนพวกเรา support ผู้หญิง 7 คนนี้ด้วยนะคะ ทุกคนฝากด้วยค่ะ ค่ะ มางั้นเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
ถ่ายรูปกัน
ทุกคนยิ้มเยอะๆนะ